การสร้างมุมมองการเล่าเรื่อง Point of View Point of View คือเลนส์ที่ผู้อ่านใช้มองโลกในเรื่องเล่า มันเป็นตัวกำหนดว่าผู้อ่านจะเข้าถึงความคิด อารมณ์ และการกระทำของตัวละครใดบ้าง การเลือก Point of View ที่เหมาะสมถือเป็นหัวใจที่จะทำให้เรื่องราวทรงพลังและดึงดูดใจ หลักการสำคัญของการเขียนมุมมอง 1. เข้าใจความหมายของ POV POV คือมุมมองที่เล่าเรื่องอาจเป็นเสียงของตัวละครเอง หรือผู้บรรยายที่อยู่นอกเรื่อง มุมมองส่งผลต่อระยะห่างทางอารมณ์ และวิธีที่ผู้อ่านรับรู้เรื่องทั้งหมด 2. รู้จักประเภทของ POV ที่ใช้บ่อย First person ฉัน ทำให้ผู้อ่านใกล้ชิดกับตัวละครหลักมาก Second person คุณ ทำให้ผู้อ่านเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องแต่ใช้น้อย Third person omniscient ผู้บรรยายรู้ทุกอย่างมองได้หลายตัวละคร Third person limited โฟกัสเพียงตัวละครเดียวในแต่ละช่วง Deep third person ลึกใกล้ชิดราวกับ first person แต่ใช้สรรพนามบุรุษที่ 3 Third person multiple ใช้หลายมุมมองได้โดยสลับกันตามฉากหรือบท 3. เลือก POV ให้เหมาะกับเรื่อง เรื่องที่เน้นตัวละครและอารมณ์เหมาะกับ first person หรือ deep third person ขณะที่เรื่องยิ่งใหญ่มีหลายเส้นเรื่อง อาจเหมาะกับ omniscient หรือ multiple POV 4. ระวัง head hopping หลีกเลี่ยงการเปลี่ยนมุมมองไปมาระหว่างตัวละครในฉากเดียวกัน เพราะจะทำให้ผู้อ่านสับสน ควรเลือกยึด POV ของตัวละครตัวหนึ่งในแต่ละฉากหรือบท 5. ใช้ระยะทางการบรรยาย narrative distance ผู้เขียนสามารถขยับกล้องเข้าใกล้หรือถอยห่างได้ เช่น ลึกเข้าไปในความคิดตัวละคร หรือเล่าภาพรวมจากมุมสูง การควบคุมระยะนี้สร้างทั้งอารมณ์และบรรยากาศ 6. ถ่ายทอดความคิดภายใน internal monologue การใส่ความคิดโดยตรงของตัวละครทำให้ผู้อ่านรู้สึกสนิทและเชื่อมโยง แต่ต้องใช้สอดคล้องกับเสียงและบุคลิกของตัวละครจริง ๆ 7. เข้าใจข้อดีข้อเสียของแต่ละ POV First person ใกล้ชิดมากแต่จำกัดข้อมูล Omniscient อิสระสูงแต่ห่างไกลอารมณ์ Limited หรือ Deep Third Person สมดุลระหว่างความใกล้ชิดและความยืดหยุ่น 8. รักษาความสม่ำเสมอของเสียงเล่า ไม่ว่าคุณจะเลือก POV แบบไหน ต้องมั่นใจว่าภาษาที่ใช้สะท้อนบุคลิกและโลกทัศน์ของผู้เล่าอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้เสียงสะดุด หรือผิดธรรมชาติ สนใจการเขียนนวนิยายเพิ่มเติม ขอแนะนำหนังสือ สูตรการเขียนนวนิยาย ในรูปแบบอีบุ๊กจำหน่ายทางเมบมาร์เก็ตชื่อร้านแก่นแท้วรรณกรรมครับ